องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.
ขสมก.
นะครับผมโดยท่านผู้อำนวยการนายกิตติการจอมดวงจารุวรพลกุล
ครับ
ท่านก็บอกว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เหมือนรถจะขาดช่วงหรืออะไรเนี่ยนะครับเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยจำนวนรถประจำการของขสมก.เนี่ยเขาอยู่ที่
ครับ ครับ
2,885 คัน ลดลงจากเดิมเนี่ยประมาณ
อืม
200 คัน เนื่องจากว่าสิ้นสุดสัญญาเช่ารถโดยสาร
ครับ อาครับ
แต่ว่าขสมก.เนี่ยไม่สามารถนำรถออกวิ่งให้บริการได้ทั้งหมดเพราะว่าต้องสำรองไว้
ครับ
5% สำหรับกรณีฉุกเฉิน
ครับ
เลยทำให้ขสมก.เนี่ยมีรถโดยสารออกมาวิ่งเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเพียงแค่ 95% หรือประมาณ
ครับ
2,740คัน
อืมครับ
แล้วก็ขสมก.เองเขายังขาดอัตรากำลังพนักงานขับรถโดยสารกว่า 700 คน
ครับ
เลยทำให้ขสมก.มีอัตรากำลังเนี่ยไม่เพียงพอต่อการให้บริการ
อืมครับ
แต่เขาบอกว่าหลัง 2 ทุ่มเนี่ยที่หลายคนบอกว่าโอ้รอรถนานไม่มีรถเลย
ครับ รอรถนานใช่ครับ
เขาบอกว่ายังคงมีรถขสมก.วิ่งให้บริการอยู่ ซึ่งขสมก.ไม่ได้มีการปรับลดเที่ยววิ่งจากสถานการณ์น้ำมันเชื้อเพลิงที่มีราคาสูงนะครับแต่เนื่องจากว่าในบางเส้นทางเนี่ยอยู่ระหว่างการปรับปรุงการจัดการเดินรถให้สอดคล้องกับความต้องการของการใช้ของคนเนี่ยนะครับ
ครับ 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 ครับ
อย่างเช่นความถี่ในการปล่อยรถจำนวนเที่ยววิ่งจำนวนรถโดยสารจำนวนพนักงานประจำรถเนี่ย
อา ครับ ครับ
มันเลยทำให้เกิดปัญหาเหมือนว่ารถจะขาดช่วงขึ้นมา
ครับ
ก็เลยต้องขออภัยประชาชนผู้ใช้บริการในความไม่สะดวก ซึ่งขสมก.เขาจะเร่งแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุดภายในเวลา
ครับ
15 วัน
อาครับ
นะครับแล้วก็ขสมก.เองเขามีการจัดทำแบบสอบถามออนไลน์ เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพการเดินรถของเขาด้วย
ครับ อา
ทีนี้ทางกรมการขนส่งทางบกเองนายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ครับ
ก็หารือกับท่านผู้อำนวยการของขสมก.
ครับ
แนวทางในการแก้ปัญหารถเมล์ขสมก.เนี่ยนะครับ 5 แนวทางที่เขาได้กำหนดเอาไว้ แล้วก็เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับ
ครับ
ก็คือ 1 ให้ขสมก.และรถร่วมบริการดำเนินการปรับเที่ยววิ่งใหม่ให้สอดคล้องในแต่ละช่วงเวลา
ครับ
เช่น ถ้าชั่วโมงเร่งด่วนก็อาจจะเพิ่มความถี่ของรถสักนิดหนึ่งนะครับหรือเพิ่มปริมาณรถเข้าไปในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ
ครับ อา ครับ
2 ให้ขสมก.ปรับแผนการเดินรถให้สอดคล้องกับปริมาณผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางจริง ในแต่ละเส้นทางหลังสถานการณ์โควิด คือก่อนหน้านี้โควิดหลายคน
อืม
work from home โรงเรียนไม่ได้เปิดก็เลยอาจจะเห็นว่าอาจจะไม่ได้มีผลกระทบ
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าช่วงนี้โควิดคลี่คลาย
ครับ คลี่คลาย
งานทำมาที่ออฟฟิศแล้ว โรงเรียนเปิดแล้วนะครับผม 3 ก็คือขสมก.สามารถตัดเส้นทางเดินรถให้สั้นลงเป็นช่วงๆ ตามความต้องการการใช้งานของประชาชน 4 ก็คือขสมก.สามารถบริหารจัดการรถในแต่ละสาย โดยนำรถจากเส้นทางที่มีความต้องการใช้น้อย หรือมีพนักงานเพียงพอเนี่ยมาใช้ในเส้นทางเดินรถที่พนักงานอาจจะขาดแคลนหรือว่าตรงนั้นน่ะต้องการใช้รถเยอะก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วก็ 5 ทางกรมการขนส่งทางบกขอให้ขสมก.การันตีการเดินรถในทุกพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลที่เดินรถอยู่เนี่ยให้เพียงพอตั้งแต่ช่วงตี 5 ถึง 4 ทุ่ม
ตี 5 ครับ
ไม่นับรวมกับรถที่เป็นรถแบบวิ่งตลอดคืนใน 21 เส้นทางด้วยนั่นเองนะครับ
อา ครับ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมงทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเร็วไวเข้าใจง่ายสวท.ขอบอก.